ค่ะท่านผู้ชมคะเข้ามาสู่ช่วงไขปัญหาประกันภัยค่ะอยู่กับทางคุณคณานุสรณ์เที่ยงตระกูลนะคะผู้อำนวยการอาวุโสสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดนนทบุรีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณรัฐ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณคณานุสรณ์ค่ะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่างานเนี่ยชุกเป็นแบบว่าเป็นประจำทุกวันเลยเพราะ
ก็จนชินแล้ว
ค่ะเนี่ยจะมาบันทึกเทปนี่ก็โหรอคิวผอเนี่ยเยอะมากตั้งแต่เช้าเปลี่ยนเป็นเย็นเปลี่ยนเป็นค่ำกันเลยนะคะเนี่ยก็
ครับ ครับ <laughs> ตอนบันทึกเทปนี้ก็เกือบจะเลิกงานแล้วนะ
ใช่ค่ะเพราะว่างานเยอะจริงๆช่วงนี้ถือว่าเอ่อ
ฮะ ครับ
คนที่เข้ามาขอเอ่อความช่วยเหลือก็ถือว่ามากขึ้นด้วย
ครับ ก็เริ่มเริ่มจะเข้าใจในเรื่องของการใช้สิทธิ์ทางประกันภัยมากขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับก็ต้องดูว่าการใช้สิทธิ์นั้นนะใช้สิทธิ์ตามส่วน
อืม อืม
หรือว่าใช้สิทธิ์เกินส่วน
อืม
นะครับซึ่งถ้าใช้สิทธิ์ตามส่วนน่ะเราก็จะดูแลให้เต็มที่แต่ถ้าใช้สิทธิ์เกินส่วนเราคงต้องมานั่งคุยกันอีกทีนึง
ค่ะ อืม
ว่าสิ่งที่ประกันภัยจะชดใช้ให้นั้นน่ะมันเป็นการเยียวยานะ
ค่ะ
มันไม่ใช่เรื่องของการค้ากำไร
อืม
เพราะนั้นถ้าเป็นกรณีที่ชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแล้วบาดเจ็บนอนโรงพยาบาลสิบวันแต่เรียกมา สองแสน คงจะไม่ใช่นะฮะอันนั้นอันนั้นยกตัวอย่างเฉย
<laughs> อันนั้นถือว่าเกินส่วน <laughs> เกินส่วนนะคะ
อันนี้ถือว่าเกินส่วนเป็นการใช้สิทธิ์โดยไม่สุจริต
อืมค่ะก็เป็นเคส
นะครับ
by เคสไปก็พิจารณากันไปนะคะแต่วันนี้จะมาให้ความรู้ค่ะท่านผู้ชมคะเนี่ยเราก็เห็นภาพนะคะขึ้นทางจอมอนิเตอร์นิดนึงว่าแล้วถ้าเมาแล้วขับ
ครับ อืม
ประกันภัยคุ้มครองหรือไม่อย่างไรนะคะมาขอความรู้นิดหนึ่งค่ะ
ครับ ครับ
ในตรงนี้
คือที่ผ่านมานะครับเรามีการรณรงค์กันเยอะแยะมากเลย
เยอะเลย
เรื่องเมาไม่ขับ
ค่ะ
เพราะเรารู้ว่าการที่เมาแล้วขับน่ะเป็นอันตรายอย่างมาก
อืม
นะครับวันหนึ่งอาจจะเกิดกับเราก็ได้
อืม
หรืออาจจะเกิดกับครอบครัวกับคนที่เรารักก็ได้
ค่ะ
นะครับเรื่องเมาแล้วขับเนี่ยซึ่งก็เป็นที่น่ายินดีครับว่าภาครัฐเองนะครับก็ร่วมกันรณรงค์
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นคอพอของผมเองนะครับ
ค่ะ
หรือว่าตำรวจหรือว่าหน่วยงานราชการต่างๆ
ค่ะ
ก็ร่วมกันรณรงค์อย่างมาก
ในการที่จะไม่ให้เมาแล้วขับนั่นเอง
ใช่แต่
เมาได้แต่ห้ามห้ามขับ
แต่ก็ยังมีนะ
มีคนฝ่าฝืนตลอดนะคะ
ครับ ก็เพราะว่าจำนวนเจ้าที่ที่ดูแลเรื่องนี้อาจจะไม่เพียงพอนะครับไม่ว่าจะด้วยเรื่องงบประมาณเลยอะไรก็ตาม
ค่ะ อืม
ก็ยังปรากฏมีขึ้นอยู่
อืม
นะครับซึ่งเดี๋ยวก็คงมีการเปิดคลิปให้ดูนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ต้องบอกก่อน
เราก็ดูกันไปเรื่อยๆดูคลิปไปด้วยนะคะเป็น
นะครับ แต่ก็ ครับ
อุทาหรณ์ในการที่จะ
ครับ ระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน
ระมัดระวังในการขับขี่นะคะ
ครับแต่ว่าในคลิปนี้นะครับเราจะไม่ไม่ได้พูดถึงว่าคนขับนั้นน่ะมีแอลกอฮอล์หรือไม่นะครับเพราะปัจจุบันก็ยังน่าจะ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบอยู่นะคะ
ตรวจสอบอยู่นะครับเราก็ถือว่าอันนี้เป็นอุทาหรณ์อย่างหนึ่งให้ดูว่า อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้
อืม
แต่เราก็ป้องกันได้
ค่ะ
เราระมัดระวังได้
อืม
เคสในคลิปนี้ก็อาจจะเป็นเหตุที่ เกินคาดคิดนะครับจะเมาหรือไม่เราไม่รู้
อืม
นะครับแต่ที่ทราบแน่ๆคือผู้ที่บาดเจ็บเสียชีวิตน่ะ อาจจะไม่ได้คาดเข็มขัดนิรภัย นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งในการขับขี่ปลอดภัยนะครับ
อืม อืม
ก็พยายามป้องกัน
ค่ะ
ทุกวันนี้ขับรถจากบ้านก็ ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะครับ
ค่ะ
ไอ้ที่คาดไม่ใช่เพราะอะไรหรอก ภรรยาสั่ง นะฮะ
<laughs>
เรามาดูนี่กันดีกว่านะ
ก็เป็นความปลอดภัยที่เขาห่วงใยเราอะนะคะอืมเราควรจะทำดีกว่า
ครับ ครับ ครับอ่า คือเราเน้นกันเรื่องเมาไม่ขับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเมาแล้วขับล่ะ
อืม ประกันคุ้มครองหรือ อย่างไรหรือเปล่า?
อ่ะเกิดเหตุขึ้นมาประกันคุ้มครองไหม
อา
นะครับเรามาดูกันทีละประเด็นเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า อันนี้เป็นเรื่องความรับผิดต่อบุคคลภายนอกก่อน
อืม
ถามว่ากรณีที่เราขับรถอยู่เฉยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีคนเมาสุรา ขับมาชนเรา
อืม
ประกันจ่ายไหม
อืม
เพราะคนเมา ขับรถเนี่ยตามเงื่อนไขกรมธรรม์แล้วกรมธรรม์จะไม่จ่าย
อืม
นะครับอันนี้ระบุไว้เลยว่า ความรับผิดต่อบุคคลภายนอกนะครับ จะมีข้อยกเว้นไม่คุ้มครองที่ รถคันนั้นขับขี่โดยบุคคล
ค่ะ
ซึ่งขณะขับขี่
อา
มีแอลกอฮอล์ในเส้นเลือดไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่า วัดขณะที่ขับขี่
อืม
ถูกไหมครับแล้วก็ไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบนั่นหมายความว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเป๊ะ ก็ถือว่ากรมธรรม์ไม่คุ้มครองแล้ว
ค่ะ
นะครับในเงื่อนไขกรมธรรม์นี้ ชัดเจนเลยว่าถึงแม้เราจะเป็นบุคคลภายนอกเช่น
อืม
เช่นคุณรัฐเมา ขับชนรถผม
ค่ะ
และเกินหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ชัวร์
ประกันไม่จ่ายผมนะไม่จ่าย
ฮะ
ไม่จ่ายไม่คุ้มครองเลย
สมมุติรถเมา
ใช่
แล้วขับชนรถคุณ คณานุสรณ์
ครับ
ประกันไม่จ่ายเพราะ
ไม่จ่าย มันเป็นเกินความคุ้มครองเป็นข้อยกเว้นของกฎหมายข้อยกเว้นของสัญญาว่าไม่คุ้มครอง
ค่ะ
แต่นะครับในเรื่องของข้อสัญญาและข้อกฎหมายเนี่ย มันจะมีหลักสำคัญอยู่หลายๆหลัก
อา
หลักแรกคือความคุ้มครองเกิดขึ้น
ค่ะ
อะไรไม่คุ้มครองจะอยู่ในข้อยกเว้น และข้อยกเว้นบางอย่างนั้นก็อาจจะมีข้อยกเว้นซ้อนข้อยกเว้นให้กลับมาคุ้มครองได้อีก
อืม
นะครับซึ่งจะอยู่ในข้อต่อไปนะครับในข้อสัญญาพิเศษ ในเงื่อนไขกรมธรรม์ระบุว่า ในหมวดนี้นะครับถ้า เมื่อกี้เมื่อกี้เราดูแล้วนะคือข้อ เจ็ดจุดหก ถูกไหมครับ
อืม
ถ้าเงื่อนไข เจ็ดจุดหก แล้วนะฮะบริษัทจะไม่นำมาต่อสู้กับคุณภายนอก เพื่อปฏิเสธความรับผิดตาม หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง
อืม
อ่ะเรามาทวนใหม่นะครับ ถ้าเมาแล้วขับไม่จ่าย บุคคลภายนอกก็ไม่จ่าย
ค่ะอืม
นะครับ แต่ว่าบริษัทไม่สามารถที่จะนำมาต่อสู้บุคคลภายนอก
อืม
คำว่าบุคคลภายนอกเป็นใครบ้าง
ใครก็แล้วแต่ที่อยู่บุคคลบุคคลภายนอก
ใช่
ใครก็ได้
ใครก็ได้
ที่ไม่ใช่ในรถถูกไหมคะ
ในรถก็ถือเป็นบุคคลภายนอกนะ
อืม
เพียงแต่ว่าในเงื่อนไขนี้นะครับมันจะมีระบุไว้ในข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง
อ่า
ซึ่งเราจะไปดูต่อนะครับ ข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง ความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัย นะครับ บริษัทจะจ่ายให้ ก็ต้องดูว่าบุคคลภายนอกเป็นใคร นะครับกลับมาดูในเรื่องทรัพย์สินต่อ ทรัพย์สินเนี่ยบริษัทจะรับผิดชอบ ต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกเช่น เช่น ภรรยาขับ นั่นหมายสามีขับภรรยานั่ง อันนี้ภรรยาไม่ถือเป็นบุคคลภายนอก
อืม
ถูกไหมครับเพราะเป็นสามีภรรยา
จดทะเบียนกันหรือเปล่าไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ
จดทะเบียนเกี่ยวครับ ถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยมันจะมีข้อยกเว้นเลยว่าคู่สมรสเนี่ยจะไม่จ่าย
อืม
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้า บุคคลภายนอกทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเพื่อน
ค่ะ
ไปกับเพื่อน
อืม
ไปกับ บุคคลที่เป็นแฟน นะครับ แต่ว่าพี่น้องพี่น้องก็อยู่นะ พี่น้องก็ยังจ่าย
อืม
เพราะเงื่อนไขข้อยกเว้นนี้จะระบุไว้แค่คู่สมรสนะครับบิดามารดาบุตร ของผู้ขับขี่ ซึ่งเรื่องนี้ต้องตีความกันค่อนข้างยาวนะครับมีประเด็นปัญหากันเยอะแยะมากมายมหาศาล ว่าทรัพย์สินนั้นเป็นของใคร
อืม
นะครับ ถ้าจะยกตัวอย่างในคลิปเนี่ย ในคลิปก็มีคนขับคนหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มี ผู้โดยสารอีกคนหนึ่ง นะครับคนขับเนี่ยเราไม่รู้ว่าเมาหรือไม่ ถ้าปรากฏว่าพิสูจน์แล้ว ไม่ปรากฏชัดว่า
ถ้าเขาไม่ดื่มแอลกอฮอล์
มีระดับแอลกอฮอล์ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีนะครับประกันภัยก็จ่ายทั้งหมดเลย จากในคลิปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าอันแรกก็คือ ผู้ขับขี่เสียชีวิต
ค่ะ
ประกันภัยก็จ่ายเรื่อง พี เอ ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล
ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคล
ใช่แต่เนื่องจากว่าผู้ขับขี่ไม่ใช่บุคคลภายนอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นจึงไม่มีการจ่ายในส่วนของผู้ขับขี่ เรามาดูตารางกรมธรรม์
อืมไอตัวบุคคลภายนอกเนี่ยไม่จ่ายเพราะว่า
เนี่ยตารางกรมธรรม์
ผู้ขับขี่เสียชีวิตเอง
ใช่ครับเพราะผู้ขับขี่ไม่ใช่บุคคลภายนอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบุคคลภายนอกไม่ทำงาน
ก็คือจ่ายตัวรถนะคะ
จ่ายเฉพาะตัวรถที่เสียหาย
แล้วก็บุคคลที่นั่ง
แล้วจ่ายพี เอ
พี เอ คนข้างๆ
ครับ
ที่ไปด้วยนะคะ
พี เอ จะมีบอกเลยว่าใครบ้างผู้ขับขี่หนึ่งคน ถ้าเสียชีวิตจ่าย
ค่ะ
สองแสน อะไรทำนองนี้ อาจจะ หนึ่งแสน หรือ สองแสน ก็ได้แล้วแต่เงื่อนไขที่ระบุไว้ในกรมธรรม์
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เมื่อเรามาดูในเคสนี้นะครับ
อ่า
ผู้ขับขี่อาจจะได้แค่ ค่าซ่อมรถ
ค่ะ
หรือว่าเสียหายสิ้นเชิงก็จ่ายตัวรถ
อ่า
แต่ว่าบุคคลภายนอกที่เป็น ผู้โดยสารจะได้หมดเลย ได้เรื่องตรงนี้ด้วยเรื่องทรัพย์สินด้วยแล้วก็เรื่อง พี เอ ด้วย ได้ทุกชิ้นส่วนนะครับสำหรับกรณีที่ไม่ใช่บุคคลในครอบครัวที่ระบุไว้ในเงื่อนไข
อืม ค่ะ อืม
ตามตามเรื่องนี้ฮะ ตามเรื่องเอ่อคู่สมรสบิดามารดาบุตร หรือผู้ขับขี่นะครับ จะไม่ได้คุ้มครอง
อืม
นะครับ
สรุปว่า
สรุปว่าถ้าเมาแล้วขับ ประการแรกก็คือตัวผู้ขับขี่ไม่ได้คุ้มครองรถไม่คุ้มครอง
ค่ะ
บุคคลภายนอกคุ้มครองแต่จะเรียกคืน
เรียกคืนเอากับผู้ขับขี่
เรียกคืนเอากับผู้ขับขี่
แต่กรณีนี้ผู้ขับขี่เสียชีวิตถ้ายกตัวอย่างผู้ขับขี่เสียยกตัวอย่างถ้าผู้ขับขี่เสียชีวิต
นะครับ ก็จะเรียกคืนจากกองมรดก
กองมรดก
ครับเช่นรถยนต์เนี่ยขายซากได้
อืมก็เอาเอาสร้างรถยนต์มา
ก็เอาซาก มาจ่าย
มาจ่ายไป
จ่ายไปใช่
ค่ะ
ก็พอพอจะมองเห็นภาพถูกไหมครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีนี้นะคะ ถือว่าถ้าเมาแล้วก็ไม่เกิดผลดี ถ้าเกิดว่าเสียชีวิต
อืม
แล้วก็ทุกอย่างนี่ก็คือคุณจะต้องรับผิดชอบเองทั้งหมด
ใช่ ครับ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างๆ นานา ผู้เอาประกันภัยก็ไม่ได้รับความคุ้มครองเพราะตัวเองอะเป็นคนที่เมา
ครับ อืม
แล้วก็ขับโดยประมาทเอง
แต่ประเด็นจะมีปัญหาบ่อยมากเรื่องเกี่ยวกับอัตราของแอลกอฮอล์ในเส้นเลือด
ค่ะ
ว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเกิดขึ้นเมื่อไหร่
อืม
นะครับคราวนี้เราสามารถคุยกันจบในเทปนี้หรือเปล่า
สงสัยเราต้องจะไปต่อสัปดาห์หน้านะคะท่านผู้ชมคะ
ครับ
เราก็จะมีต่อในสัปดาห์หน้าว่าความคุ้มครองในต่อไปว่าในหมวดของรถยนต์
ครับ
นะคะ แล้วก็ว่าจะคุ้มครองในส่วนของอีกส่วนหนึ่งที่ยังไม่ได้พูดถึงคือส่วนของเอ่อความคุ้มครองของตัวรถ
ตัวรถอ่าคือกรมธรรม์มันจะมีสามส่วนไงมีเรื่องของบุคคลภายนอกตัวรถแล้วก็แนบท้ายก็เดี๋ยวเราไว้คุยกันต่อคราวหน้า
ค่ะ เดี๋ยววันคราวหน้าก็มาติดตามชมกันต่อนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณคณานุสรณ์มากค่ะ
ยินดีครับ
สัปดาห์หน้าเราติดตามอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเรื่องเดียวกันแต่ว่าเป็นเรื่องความคุ้มครองอีกเรื่องหนึ่งของรถยนต์ค่ะท่านผู้ชมคะถือเป็นประโยชน์จริงๆนะคะท่านผู้ชมคะในกรณีของข่าวสารทางด้านของของความคุ้มครองของการประกันภัย
ค่ะ
ซึ่งทางคุณคณานุสรณ์ก็บอกแล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะขับขี่รูปแบบไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณเมาแล้วคุณก็ไม่ควรที่จะขับนะคะ คุณจะทำความเดือดร้อนให้กับคนอื่นนะคะ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ แต่จริงๆการที่คุณเมาแล้วคุณขับรถเนี่ยถือว่าคุณตั้งตั้งใจที่จะทำการละเมิดกฎหมายโดยตั้งใจแล้วนะคะ
ค่ะ
ซึ่งในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาติดตามกันต่อว่าความคุ้มครองในส่วนนี้นะคะ
นอกจาก อ่า รถแล้วนะคะ
ความคุ้มครองตัวรถก็เพิ่มเข้ามาด้วย แล้วก็ความคุ้มครองแนบท้ายที่คุณคณานุสรณ์จะมาขยายความ
ใช่
ต้องรออีกสัปดาห์สัปดาห์หนึ่งนะคะท่านผู้ชมต้องติดตามกันนะคะในช่วงไขปัญหาประกันภัยค่ะ
ค่ะ
วันนี้นะคะเวลาหมดแล้วค่ะต้องขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมนะคะมาโดยตลอดขอบคุณน้องๆทีมงานทุกๆคนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านด้วยนะคะ และสิ่งสำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณทางบริษัท New Life International จำกัดนะคะ ที่สนับสนุนรายการมาโดยตลอดเช่นกันค่ะ
ค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ